คิวแน่นทุกวันเลยค่ะเห็นตารางงาน
คอนเสิร์ต เดี๋ยวก็มีไปต่ออีกใช่ไหมคะ
โอ้มีเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆค่ะแต่ว่าก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็ถ้างานไหนที่แบบมีน้ำท่วมหรือมีอะไรก็อาจจะต้องเลื่อนไปบ้างค่ะ
มียกไปบ้างไหมคะ
มีค่ะพี่ก็ช่วงนี้อย่างที่เรารู้กันก็น้ำฝนน้ำฝนน้ำตกน้ำท่วมอะไรนะน้ำท่วม <chuckles> ใช่
ถือว่าเป็นการ comeback ของเราเลยไหมครับเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดมันก็คลี่คลายลงแล้วอะไรอย่างเงี้
เออ
ค่ะ
ย
เหมือนงาน
ใช่
ใน
มันเริ่มกลับมา
ใช่ค่ะงานก็เริ่มกลับมาค่ะ
อันนี้เดินสายแบบตามต่างจังหวัดเยอะไหมครับ
มีเรื่อยๆค่ะก็มีเหนือใต้ก็เข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะช่วงนี้มีอีสานบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ภาคกลางจะเยอะค่ะ
อยากหลังจากเว้นไป2 ปี3 ปีเนาะมันเหมือนกลับมาสู่
ใช่
loop เดิมแล้วเป็นไงชินหรือยัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เรียกว่า กลับมาสักทีดีกว่าว่าเรารออยู่ช่วงนั้นที่แบบว่าไม่มีงานเราก็แบบเมื่อไหร่งานจะกลับมานะช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วเราก็สบายใจในเรื่องของโอเคสถานการณ์มันน่าจะกลับมาเป็นปกติเราก็ใช้ชีวิตกันปกติสัก
แต่
งาน
ทีอะไรอย่างเงี้ย
ว่าพอเจอน้ำท่วมมันกระทบอีกไหมคะมันเหมือนแบบว่าเอ้ยจากที่มันจะดีแล้วมันต้องหยุดไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็มีบ้างค่ะมีบ้างใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้เยอะขนาด
ไม่ได้เยอะค่ะก็เป็นบางพื้นที่ค่ะถ้าส่วนงานตรงไหนที่มันแบบเกิดปัญหาจริงๆเราก็เข้าใจกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เก็บช่วงปลายปีหน้างานแน่นเลยไหมคะตอนนี้
มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะแต่ก็มีวันว่างอยู่ค่ะ
ยังได้อยู่
คิวยาวไปถึงไหน
ช่วง
โอ้ถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็มีจองไว้เกือบเต็มแล้วค่ะแต่ว่าก็จะมีฟันหลอในช่วงแบบวันที่ไม่ใช่เทศกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังติดต่อได้นะคะคุณเจ้าภาพ <chuckles>
แต่ยังได้ ตอนนี้พวกคอนเสิร์ตยังมีแฟนคลับกระชากอยู่ไหมคะ
ตอนหลังจากวันนั้นยังค่ะยังค่ะสงสัยได้เห็นสัมภาษณ์ว่าเราจะหยิกแล้วใช่
อ๋อ เพราะว่าเราบอกว่าอะไรนะ
ว่าเราจะหยิกกลับ
ใช่สงสัยเห็น
ว่าเราบอกว่าจะหยิกกลับ
ใช่ <chuckles>
คือเขาไม่คือก็แบบมีไหมแบบว่าเหมือนจะอันนี้แล้วเราแบบไหวตัวทันไม่อ่ะไม่จับแล้วกันหรืออะไรอย่างงี้แบบนี้ไหม
ก็มีค่ะก็เราจะดูถ้าเมามากเมามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะลักษณะก็คือจะแบบทุบเวทีถ้าเรามองแล้วว่าโอ้ถ้าจับคนนี้น่าจะแบบ ดึงเราหรือว่าอะไรเราก็จะเลี่ยงก็จะพูดคุยเล่นหยอกล้อเขาแต่ว่าไม่ได้ให้เขาแบบเสียกำลังใจอะไรก็จะแบบหยอกล้อพูดเล่นไปเรื่อยอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนโชว์จริงๆมีแบบว่าบอกก่อนไหมคะแบบว่าแบบบอกแซวๆขำๆ
อย่า
อา
ว่าเฮ้ยอย่าดึงกันนะจะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีบอกไหมคะ
อย่ากระชากผมนะ
ก็จะมีพูดตอนที่เขาดึงแล้วอย่าดึงนะคะอันนี้รอบแรกอย่าดึงนะคะ
เออ เออ
จะอ่อนโยนใช่รอบสองก็อย่าดึงนะคะจะตาแข็งนิดนึงใช่แต่รอบสามเนี่ยจะหยิกแล้วหยิกมือ
เออเออ เออเสียงเออ
<chuckles>
อย่างงานเยอะแบบนี้ช่วงนี้มันจะมีข่าวว่านักร้องปอบลงอะไรอย่างเงี้ยเห็นข่าวไหมลูกที่แบบว่าเวลาไปจ้าง
ได้เห็นข่าวไหมคะ
อ๋อ
งานแล้วจะต้องแบบ service
มัน
อ๋อ
อาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยกลัวจะโยงเป็นเราไหม
ค่ะ หนูเหรอไม่กลัวค่ะเพราะว่าเราก็
เออ เออ เรากินน้อย
อ่ะ เราก็คือจริงๆแล้วตามงานเจ้าภาพก็จะจัดให้อยู่แล้วนี่หนูว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการตกลงกันระหว่างศิลปินและเจ้าภาพมากกว่าว่าตกลงกันแบบไหนว่ามีงบ
จ้ะ
service ให้เท่าไหร่หรือว่าให้เต็มที่อันนี้ก็เราไม่รู้ว่า
เออ อืม
หมายถึงใครหรือว่าอะไรนะคะแต่ว่าส่วนตัวหนูว่าน่าจะอยู่ที่ข้อตกลงระหว่างศิลปินกับเจ้าภาพมากกว่าถ้าตกลงกันโอเคก็โอเค
คือ แต่ทีมเราไม่ได้ request ใช่ไหมคะว่าจะต้องหาข้าวปลา
มีให้ ทีมนัก
อืม
อาหารเหล้าเล่าอะไรเ Support
ดนตรีอะไรเพิ่มหรืออะ
อันนี้คือเจ้าภาพจะจัดให้ทุกงานอยู่แล้วค่ะเป็นหนูคิดว่าน่าจะเป็นแบบธรรมเนียมของทางร้านอยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่าเวลาเราไปเขาก็จะมีถามอยู่แล้วว่าจะให้เอาข้าวลงให้ตอนไหนไหมนี่เป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะ
แสดงว่าหนูเห็นแล้วใช่ไหมครับที่
เห็นข่าวบ้างไหมเห็น
เห็นข่าว
เพจของ
เห็น
ข่าว
ลูกทุ่ง
ผ่านๆค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้อ่านแบบละเอียดมาก
แต่คือโดยปกติก็คือไม่ได้มีการแบบว่าเรียกเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่า
ก็แล้วแต่เจ้าภาพจะจัดให้น่ะค่ะ
ว่าแบบ
แต่เราไม่มี request ว่าจะต้อง 1 2 3 4ใช่ไหมครับ
หนูเหรอคะ
หมายถึงทีมอย่างทีมเราอะไรเงี้ย
หนูไม่ หนูไม่ไม่ค่ะก็เขาจัดอะไรให้ก็กินตามนั้นไข่จงไข่เจียวอะไรก็ว่าไปใช่
มีคนแบบเข้าใจผิดมีมาถามกับตัวน้องลำไยเองบ้างไหม
หนูเหรอคะ
ว่าแบบ
ไม่มีค่ะส่วนมากหนูไปตอนขึ้นเวทีเพราะว่าวิ่งงานอยู่
แล้วเราได้คุยเรื่องนี้กับคนในวงบ้างไห
เออ
<laughs> ในวงเหรอคะ
มอะไรครับเพราะว่าหลายๆคนแบบเหมารวมว่าลูกทุ่งแบบวงลูกทุ่งก็จะอาจจะเป็นเราเป็นคนอื่นเป็นอะไรอย่างนี้หมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ได้คุยเลยค่ะเพราะว่าหนูว่ามันไม่ได้แบบมันน่าจะไม่เกี่ยวกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
อืม
ไม่ได้ไอ้นี่เลยใช่
เหมือนในข่าวเขียนประมาณว่าจะต้องมีการดื่มแอลกอฮอล์ก่อนเพื่อบิวเวลาเรา
อ๋อ
เมื่อบิว
ไปขึ้นไปขึ้น
จะได้
อืม
ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยอ
entertain
อืม
ย่างทีมงานเรามันต้องมีการบิวแบบนั้นก่อนขึ้นไหมหรือยังไง
แล้วแต่คนมากกว่าค่ะใช่
เออ ค่ะมันจะกระทบกับวงเราไหม
ไม่ ไม่ค่ะก็อ่านแล้วก็ผ่านไปเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันเกี่ยวอะไรกับเราเลย
เพราะว่าในคอมเมนต์อะไรก็จะมีแบบลำไยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยเอออย่างเงี้ย
อ๋อมีด้วยเหรอคะ
คือเหมือนมันมีหลายรายชื่อแหละแล้วมันก็มีชื่อเรา
อ๋อ
เหมือนหนูก็เข้าไปอยู่ในโยงอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยอยู่ในนั้นอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
จริงๆเขาพูดมาเยอะแหละแล้วก็มันก็มีชื่อเราด้วยอะไรเงี้ย
อืมๆมันก็ ค่ะก็ไม่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครก็เขาสุดแต่แท้จะเดาใช่
คือคนอ่ะไม่ได้มองแค่ว่าเป็นลำไยหรือใครอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเหมารวมถึงเราด้วยใช่ไหมคะถึงทีมเราอย่างเงี้ยแต่ว่าได้มีการไปคุยกับนักดนตรีไหมเพื่อไม่ให้เกิดเคสแบบนี้ขึ้นมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อือฮึ อืมไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ได้คุยเราก็ปล่อยให้ทุกคนทำงานกันแบบ แบบสบายใจเพราะว่าทีมเราไม่ได้มีใครที่เกเรหรือว่าอะไรแบบเกิน limit อยู่แล้วทุกคนต้องรู้ limit ตัวเองในการทำงานคือหนูรู้สึกว่าเราโตๆกันแล้วค่ะในการทำงานทุกคนในวงของเราคือก็ควรจะรู้หน้าที่ของตัวเองคุณมี limit ได้แค่ไหนคุณจะดื่มเราไม่ได้ว่าแต่คือดื่มแล้วคุณทำงานได้ไหมหรือว่าคุณทำงานเสียหายหรือเปล่าหรือว่าอะไรอันนี้เราคิดว่าวงเราคือน่าจะรู้ถ้าไม่รู้ก็อาจจะต้องมีการคุยแต่ว่ายังไม่มีค่ะยังไม่มีเลยใช่
เป็นเด็กดี ก็คือยังมีผู้จัดเจ้าเดิมๆก็ยังจ้างงานต่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรื่อง service สบายๆไม่ซีเรียสไข่เจียวได้
สบายๆค่ะแล้วแต่เจ้าภาพใช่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 แต่ถ้าหลัง
ไข่เจียวได้
เดี๋ยวได้ไข่เจียวนะ
นะ
<laughs> ใช่แต่ว่าไข่
กระเพาะปลาหน่อยก็ดี
อาหารประจำคือไข่เจียวส้มตำต้มยำประมาณนี้
อ่า
<chuckles> ใช่ที่เจ้าภาพจะเตรียมให้ใช่